ทีนี้พาไปแลในเรื่องของการสุ่มตรวจปัสสาวะตรวจเยี่ยวเนี่ยและกำลังนองด้าพอต้องบอกว่าสำนักงานปปส.ภาค
อืม
9ค่ะเข้าสุ่มตรวจปัสสาวะผู้ขับขี่รถโดยสารที่ประจำทางนะคะที่สถานีขนส่งหาดใหญ่แห่งที่1ค่ะพร้อมรณรงค์ปีใหม่รับบานปลอดภัยไร้ยาเสพติดค่ะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9นำโดยนายพงศธรธรรมชาติผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 9พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายค่ะเขาลงพื้นที่ตรวจสุ่มปัสสาวะผู้ขับขี่รถโดยสารประจำทางที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหาดใหญ่แห่งที่1อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะเพื่อจะลดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดจากผู้ขับขี่รถโดยสารและการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดค่ะที่จะอาจส่งผลต่อความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนและก็นักท่องเที่ยวและก็ถือโอกาสนี้ค่ะเดินแจกแผ่นพับใบปลิวประชาสัมพันธ์สร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนนะคะนี่เมื่อยังได้เห็นเลยค่ะเป็นภาพ
ค่ะ
บรรยากาศนะคะเฝ้าระวังสัมภาระไม่รับฝากสิ่งของจากคนแปลกหน้าในระหว่างเดินทางเพราะว่าอาจจะเป็นยาเสพติดพร้อมกับย้ำเตือนประชาชนค่ะว่าอย่ารับจ้างเปิดบัญชีธนาคารเพราะอาจจะถูกหลอกใช้เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดได้ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 9ก็เปิดเผยค่ะว่าการรณรงค์ปีใหม่ล็อกบ้านปลอดภัยไร้สารเสพติดเป็นหนึ่งใน24กิจกรรมของกระทรวงยุติธรรมที่ดำเนินการตามข้อสั่งการจากมติคณะรัฐมนตรีและวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ของนายกรัฐมนตรีที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนและก็ให้ทุกหน่วยงานร่วมกันบูรณาการป้องกันและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะพันพือก็ตามค่ะสำนักงานปปส.ภาค
ค่ะ อืม
9และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ตรวจตราเฝ้าระวังและก็สร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมในการป้องปรามนักค้ายาเสพติดที่อาจจะอาศัยอยู่ในช่วงเทศกาลลักลอบค้นท้ายยาเสพติดข้ามพื้นที่ดังนั้นนะคะหากว่าพบบุคคลที่มีพฤติการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็แจ้งไปได้ที่สายด่วนปปส.
ค่ะ อืม
1386 ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะย้ำสายด่วนอีกทีค่ะ1386ถ้าหากว่าพบทางบุคคลหรือว่าสิ่งของแปลกปลอมผิดกฎหมายก็โทรไปได้เลยค่ะตลอด24ชั่วโมงค่ะ
นี่ อา ใช่แล้วค่ะประชาชนต้องช่วยเป็นหูเป็นตากันนะคะ
สุขใจเดินทางปลอดภัยไร้สารเสพติดนะครับ ในนามของกระทรวงยุติธรรมได้กำหนดกิจกรรมขึ้นมา 24 กิจกรรมสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมใน 24 กิจกรรมนั้นนะครับที่ท่านนายกมีความห่วงใยประชาชนในการเดินทาง ดังนั้นสำนักงานปปส.ภาค 9 ร่วมกับหน่วยภาคีในพื้นที่จัดกิจกรรม ในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ก็ขอให้ ประชาชนทุกๆท่านนะครับช่วยกันปัญหายาเสพติดมันไม่ใช่ปัญหาของ คนใดคนหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมันเป็นปัญหาร่วมของทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นพบเจอสิ่งใดที่เป็นสิ่ง เห็นว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือกลุ่มคนกลุ่มบุคคลที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดขอให้ท่านช่วย โทรไปที่สายด่วนปปส.ก็คือ1386เพื่อที่จะช่วยกันและก็ดำเนินการในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปครับ
นี่นะคะต้องบอกว่ากิจกรรมการรณรงค์ปีใหม่รับบานปลอดภัยไร้ยาเสพติดในน้องด้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมในหยิบเซกิจกรรมของกระทรวงยุติธรรมนะคะที่เขาดำเนินการขึ้นมาค่ะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วว่านี่เขาก็ได้มีการสุ่มตรวจสุ่มตรวจฉี่สุ่มตรวจเพื่อจะ
อ่า อ่าน้องด้าไปเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเขาสุ่มตรวจคนขับรถอะค่ะ
ค่ะพบไหมคะ
เพื่อให้เกิดความยังไม่พบนะคะล่าสุดคือยังเป็นปกติทุกคนค่ะทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เข้าใช้บริการนะคะได้เดินทางอย่างปลอดภัยมั่นใจ
ก็คือปลอดภัย